ล้างในหลายน้ำเด้อค่ะนี่ เห็ดตะโล่ ค่อยสะอาดล้างยากจักหน่อยค่ะนี่ ดินเพิ่นติด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พบพ้อกับสาวอามบ่าวตาลคือเก่าค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้สาวอามสิพามาเฮ็ดของหวานค่ะ มาเฮ็ดของหวานเห็ดตะโล่ค่ะ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้บ่าว เห็ดตะโล่ เดี๋ยวสาวอามสิเอามาต้มก่อนเนาะ ต้มสุกก่อนค่ะ เฮ็ดสุกค่ะ เฮ็ดกินสุก สิมาเฮ็ดของหวานกันค่ะ อันมื้อนี้สาวอามได้เห็ดตะโล่มา อั่น พ่อเอามาเนาะค่ะ พ่อไปเก็บมาค่ะพี่น้อง อามก็สิมาเฮ็ดของหวานกินค่ะ อืม เอาใส่ สามสิต้มให้สุกก่อนค่ะ เฮ็ดให้สุกก่อนค่ะ กินสุกเอาเนาะ บางคนเขาก็เฮ็ดกินแบบดิบๆนี่เนาะบ่าวเนาะ กินแบบสดๆเลยค่ะ แต่สามจะต้มให้สุกก่อนแล้วก็เราก็มาค่อยเฮ็ดกินกันค่ะ
ฝนตกนะครับได้ยินมัน
อื้อหือ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสค่ะ ฝนตก ตกหลายมื้อแล้วเนาะบ่าวเนาะ ตกสิเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ รอให้มันสุก อุ้ยมันแม่นบ่าวมีแต่ แบบดอกใหญ่ๆเลยค่ะ พู้น ดอกละคำค่ะ อืม ใส่ที่ละค่ะ เดี๋ยวเราปรุง ปรุงแล้วก็ตักพักน้ำไว้เนาะบ่าวเนาะ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดน้ำกะทิกันค่ะ เฮ็ดน้ำของหวานใส่ป๊าดพู้นน่ะ เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดยัดเอายัดน้ำไว้ก่อนค่ะ ไป เราไปทำน้ำกันค่ะ ลงก่อน โอ้ยร้อน ป๊าด เอา เป็นตาแซ่บคัก อือฮึ น่ากินมากเลย เขาว่าเป็นยาเย็นเด้อค่ะนี่ เห็ดตาโล่ค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขามักกินกัน บางคนเพิ่นก็เอามาเฮ็ดกินแบบสดๆค่ะ มาก้อยกินเนาะ แต่มื้อนี้สาวอามเอามาลองเฮ็ดของหวานเบิ่งค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดของหวานก็แซ่บ โอ้ย ว่าบานนี้ มีแต่ดอก แบบใหญ่ๆเบิ่มๆค่ะ อืม เครื่องปรุงค่ะ มีกะทิน้ำตาลเกลือนิดหน่อยแล้วก็ใบเตยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่เลยค่ะใส่น้ำเดือดละ เดี๋ยวกะทิใส่เลยค่ะ เฮ็ดกินบ้านๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกของเราค่ะ ใบเตยใส่น้ำ ใบเตยไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ไปเลย แล้วแต่ความหวานเนาะค่ะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายค่ะ ผู้ใดบ่ค่อยมักหวานก็ใส่น้อยๆ ค่ะ มักหวานค่ะ ตัดเกลือนิดนึงค่ะ ใส่ของหวาน ให้เพิ่นมีความเค็มนิดๆค่ะพี่น้อง ลองซิมเบิ่งค่ะ เอาน้ำแข็งใส่น้ำค่ะพี่น้อง แข็งใส่น้ำลองซิมเบิ่งค่ะ ปาดเบิ่งก่อนบ่ ก่อนเห็ดเธอ อืม ตักกะทิค่ะ กะทิหอมๆ ราดลงไปเลยค่ะ อืม อืม มาตัด แต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ ฮ้อนบ่ เป็นตาฮ้อนบ่เบา ซิมมันก่อนค่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม อืม น้ำกะทิสิ ยำพุดๆเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง อืม ยาเย็นค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆค่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม บาตาน้องบ่
อืม
บาตาบ่ร้องบ่ค่ะ ไป คลิปนี้สร้างไว้สิลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ กดติดตามสามมานะในเด้อค่ะ คอมเมนต์ให้สาวอามแน่ค่ะ คิดฮอดสาวอามบ่น้อบ่ได้ลงคลิปโดนเนาะค่ะ ไปค่ะ คลิปนี้สามสิลาพี่ลาน้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ